สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพวก Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะ แล้วก็นะครับผมตอนนี้พี่มีเพจ stream เกมแล้วนะครับผมเป็นเพจ Artornative นั่นเองนะครับผมสามารถไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะไปส่งหัวใจกันได้นะครับผม ก็มี stream ทุกวันนะครับ1 ทุ่มนะไปติดตามกันได้ สามารถไปแชทสด พูดคุยกันนะครับผมสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ นะ เอาละครับผมเพื่อนๆครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมคลิปนี้นะครับมีหลายคนขอมามากนะครับผมซึ่งพี่ก็ได้ทำการหัดเล่นตัวละครนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเป็นตัวละครอะไรนั้นไปดูกันนะครับ ตัวละครนั้นก็คือซีจักรพรรดิแชงคูดแขนเดียวนั่นเองครับผมเพื่อนๆเพิ่งเบื่อนะครับผมเพื่อนๆจะคิดว่าเอ๊ะพี่ทำคลิปแชงคูดหลายคลิปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้พี่จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นเลยนะครับผมว่า เอ๊ะแชงคูดควรจะเล่นแบบไหนนะครับผมเพราะในยุคนี้นะครับแชงคูดเป็นตัวละคร EX ที่พี่มองว่าอาจจะคนเล่นน้อยน้อยที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับบิ๊กมัม หรือว่าหนวดดำนะครับผมตัวละครนี้นะครับก็ถือว่าคนเล่นน้อยมากๆพี่จะไม่นับโอเด้งกับโรเจอร์นะครับผมนะก็ถือว่าเล่นน้อยลงแต่ว่าคนที่เล่นเก่งเขาก็มีนะครับผม แล้วก็ตัวละครนี้มีจุดเด่นคือการเคาน์เตอร์นะก็สามารถพลิกเกมได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ถามว่าเล่นยากขึ้นไหมพี่มองว่าเล่นยากขึ้นมากนะครับผมแต่ step ที่พี่เล่นก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ step การเล่นนะไม่เป็นการเสียเวลาเย่
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
ไปแล้วครับผมแมตช์นี้ครับผมเป็นด่านที่ผมชอบมากนะครับอารอนปาร์คนะครับผมอ้าวไม่มีใครยึดธงเอ โธ่เอ้ยทำไมล่ะเนี่ย ครับใจเย็นครับผม เราอัดกันสดๆนะครับผมไม่มีเซตนะครับดังนั้นมันก็จะตึงมันก็จะแปลกๆอย่างนี้นะครับ เอ้ยชิตไม่โดนโอ้โห มันปาดตัวใกล้อ่ะ โอเคครับผม ทีนี้เรารอ skill นะครับแชงก็คือรอ skill อย่างเดียวเลยนะ สำหรับผมเวลาเล่นนะครับผมรอ skill อย่างเดียวนะครับ โอเค อย่างนี้ก็โอเคครับแล้วค่อยไปบวกนะ เรารอนะครับเรารอปาดโรเจอร์ตัวนี้นะ โอเคโอเค แชงรอปาดเดียวนะครับอย่าบวกนะอย่าบวกอันนี้แนะนำนะ รอปาดนะครับ โอเคได้อยู่ โดนไปครับหนึ่งไม่เป็นไรรอโดนช่างมัน ให้ก้อนมันเสียไปครับ ไม่โดนเคาน์เตอร์ โอเค โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บตีไปครับสองจังหวะ ตีไปครับ ตายครับหนึ่ง คือสู้ก๊อตได้สบายนะ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่ม buff นิดนึงนะ โอเค เมื่อกี้เหมือนเขาใช้ skill ไปแล้วนะครับผม ดอทไป โอเค โรเจอร์เรารอ skill อย่างเดียวนะครับ รอ skill อย่างเดียว ถ้าเราบวกแล้วน่าจะเละอยู่ครับ โอเค โอเด้งเข้าครับ เนี่ยนะครับ รอปาดอย่างเดียวนะครับ Shank ไม่บวกเลยนะ บวกไม่คุ้มนะ รอเคาน์เตอร์อย่างเดียวดิ เป็นไง สวย ตายแบบโง่ๆเลยครับ <laughs> ตายแบบโง่ๆเลยเอาเลย โอเคครับผมเราไปกันตรงนู้นนะ โอเค ไม่ได้ครับ เกือบ โอ้ยผมกันธงไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว skill ไม่ไหวนะครับ skill ไม่ไหวต้องเข้าแล้วนะครับ ส่วนนี้ต้องเข้าแล้ว ยึดไปครับ อุ้ย เละเลย โอ้ ตายครับผม โอ้โห ไม่ยึด ทำไมเพื่อนไม่ยึดวะ อ๋อ มันเป็นศัตรู โอ้ แพ้ครับผม
俺と一緒に世界をひっくり返さない。俺と一緒に世界をひっくり返さない。
ครับ ตอนนี้ตึงอีกแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้บวกนิดนึง กัปตันคิกเขาไม่เล่นหรือเปล่า บิ๊กมัมเข้าครับ โดนไปหนึ่งครับ ได้อยู่ โดนฟีรอนะครับ ฟีรอติดมึน ฟีรอติดมึนอยู่ครับ เฮ้ย โอเค สวย เพื่อนตายครับ เพื่อนตายเราถอยกันครับ ให้คิดเติมอะ สวย ให้คิดเติมก่อนครับ คือเล่น Shank ต้องดูจังหวะเลยนะครับผม คือเข้าไม่ได้นะ มันไม่เหมือนยุคก่อนนะ โห ทำไมคิดเล่นนอกธงอะ เพื่อนคิดเล่นนอกธงซะแล้ว โดนครับ นี่แหละครับรอปาดอย่างเดียวครับ จริงลด cooldown skill นี้ได้เจ๋งนะ เอาจริงเจ๋งมากนะครับผม โอเคอุ้ยเหมือนเขาหลุดตัวงะอันนี้ถือว่าโชคดี ไม่โดนครับแต่กันเคาน์เตอร์ได้โอเค เกือบแตกครับเกือบแตกอยู่ไม่แตกเลยแม่งเบาไหม เดี๋ยวเรารอปาดโอเด้ง ตาย เนี่ยนะครับจังหวะ Shank ควรจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ คือยุคนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะเอาจริง <laughs> มันบังคับจริงๆนะครับผม มันเล่นเป็นอื่นไม่ได้โอ้โหกระเด็น หลบไปดีโอเด้ง โอ้โหผมรอปาดนะครับผมมันขึ้นมาเยอะนะมันขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับผม ขึ้นมาเยอะเกินไม่ไหวครับนี่ไม่ไหวจริงๆครับ โอเค งั้นเข้าครับ อย่างนี้ต้องเข้าครับ โดนครับไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มแล้วเลือดเหลือหนึ่ง โรเจอร์มันเล่นแค่นี้จริงครับโรเจอร์ <laughs> มีบทแล้ว5ธงไปโอเค อ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะ ฮอตไปดิ โอ้โห4ธง โอเค4ธงครับชนะไปครับแต่เราไม่ได้แบกนะเราก็เป็นตัวแบบเล่นได้ครับผม ยึดอีกธงหนึ่ง โอ้ยโดน <laughs> โดนเลยโอ้โหไม่เป็นไรครับผมถือว่าได้อยู่ มาแล้วครับผมตาเดส yes โอ้โหไม่มีใครยึดธงอีกแล้ว โอ้โห เพื่อน คือ มันไม่ยอมกันธงกันวะ กราฟเป็นไง น่าสงสารครับ หลบได้อีกแล้ว หลบได้ก็รอปาดแล้วกันครับจังหวะนี้ รอปาดนะครับ มันเล่นยากนะครับผมใจเย็น โอ้โห โรเจอร์2ตัวเอาไงวะเนี่ย เอายังไงดีครับผม ต้องรอปาดอย่างเดียวนะคือเราเข้าไปไม่ได้นะครับมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะ เป็นความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ โอเคให้บิ๊กมัมจัดการกันแล้ว เฮ้ยบิ๊กมัมเล่นดีไหม เราเล่นก็ดี ต้องเข้าแล้วครับต้องเข้าแล้ว โอเคได้จังหวะอยู่ เคาน์เตอร์ไปครับ skill เขาช้านะเคาน์เตอร์ได้ คือคะแนนอาจจะน้อยนะครับคะแนนอาจจะน้อยเพราะว่าเล่นยากอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอนิดนึง มาอีกแล้ว2ตัวโรเจอร์ ปาดไปครับน่าจะแตกอยู่ นั่นแหละ2ตัวครับ กันธงไว้กันธงไว้เขาติดบูธพอดีแต่ว่าเรา <laughs> เรียกได้ว่าเราชนะพอดีนะครับผมเมื่อกี้จังหวะ ถือว่าดีอยู่ โอ้โหเกือบตาย เขาติดบูธโอ้เจริญแล้ว เล่นเอาเกือบตาย โอ้ตายนะครับผมเมื่อกี้เสียดายมาก เฮ้ย ช่วยหน่อยเราจะได้ไป5ธงครับ ตอนนี้โรเจอร์ยังไม่มาน่าจะไหวอยู่ ช็อต ช็อตครับช็อต ช็อต ไม่ได้เลย โอเคเฮ้ยโรเจอร์ไม่สนเว้ย5ธงไปดิ5ธงไป อ้าวไม่5เลย โถจะ5ธงแล้วหน่อยไม่น่าเลยครับ โอเค ได้อยู่ oh shit holy shit ช็อตไป โอเค โอเค <laughs> ชนะเว้ยชนะเว้ยรอด นั่นแหละโอเคครับผมโอ้โหเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ step การเล่นของพี่นะครับผมซึ่งด่านอารอนปาร์คต้องบอกเลยเป็นด่านที่ Shank นั้นเหมาะการเล่นมากนะครับผมใครอยากเล่นดึงศักยภาพเขานะครับผมพี่มองว่าด่านนี้มัน เหมาะมากๆนะส่วนตัวนะครับผมพี่เลยเล่นแต่ด่านนี้นะครับด่านอื่นก็เล่นได้ครับผมแต่ขอเป็นด่านที่มีพื้นที่ในการสะบัดกิฟฟอนแล้วก็ในการหลบหลีก skill ศัตรูนิดนึงนะครับผมอย่าลืมนะครับ Shank อย่าบวกนะครับผมยุคนี้บวกไม่ได้นะครับถ้าบวกก็คือเราพังแน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่บางมากพี่ใส่ def นะครับเมื่อกี้แต่ว่าค่า sup พี่140กว่าพี่ว่ามันก็น่าจะถึกอยู่นะแต่กลายเป็นว่าโดนแป๊บเดียวแตกเลยนะครับผม มันบางแอบบางไปหน่อยนะครับผมแต่ว่า skill เขารุนแรงมากนะแล้วก็ถ้าปาดโดนพี่ว่ามีแตกนะครับผม ต้องหาจังหวะดีๆนะครับแล้วก็ทีมต้องบวกโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอบคุณมากนะครับผมอยากให้พี่รีวิวตัวละครหรือเทคนิคตัวละครไหนแนะนำเข้ามาได้นะครับผม พี่ก็จะพยายามทำนะครับ นะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะฝากติดตามกันด้วยสำหรับ Fanpage พี่ไปก่อนนะครับผมไปเจอกัน1 ทุ่มบ๊ายบายโย คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับเรามีการแจก ID และมีการ stream ทุกวัน1 ทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม